สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมคุณถึงยังโสดจนถึงตอนนี้นะครับ แล้วจะมีใครเข้ามาไหมในช่วงนี้นะครับ บางทีเราก็จะสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมเรายังโสดมาถึงตอนนี้นะ ทั้งที่เราก็ดูดีมีความมั่นใจเรียนเก่งนู่นนี่นั่นเงี้ยฮะ เดี๋ยวจะให้ไพ่นะครับมาเล่าเรื่องราวของเรานะครับ ในสิ่งที่เราควรรู้ หรือเราอาจจะมองข้ามไปในเรื่องของความรักคนโสดนะครับ ก่อนจะไปฟังคำทำนายนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe หมอแต้มกันด้วยนะครับ คำทำนายเป็นอย่างไร คอมเมนต์บอกกันข้างล่างนี้ได้เลยนะฮะ มีไพ่ทั้งหมด 3 กองครับผม 1 2 3 นะครับ เลือกตาม เขาเรียกพลังงานของไพ่ที่ดึงดูดนะครับ แล้วก็ไปฟังคำทำนายกันได้เลยนะครับ คำ time stamp ไว้ข้างล่างนี้แล้วนะฮะ สวัสดีครับ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่1นะครับ ก่อนอื่นเลยมาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะครับ ว่าทำไมคุณถึงยังโสด จนถึงตอนนี้นะฮะ โอเค คือเอาจริงๆอ่ะที่ผ่านมามันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบมาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไปประมาณว่าแบบคุยกันได้แป๊บๆยังไม่ทันได้แบบทำความรู้จักกันมากขนาดนั้นหรือยังไม่ได้ไปเดทกันครับคนนั้นเขาก็หายไปอะไรเงี้ยมันเลยเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับว่าทุกครั้งที่จะเริ่มต้นใหม่หรือเวลามีใครเข้ามาคุยเข้ามาจีบเข้ามาหยอกล้อเงี้ยเรารู้สึกแบบเอือมอะแบบเหนื่อยแบบ step เดิมๆอ่ะจบแบบเดิมๆเดี๋ยวก็หายไปแบบเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนมีการเล่นแบบ dating app เนาะก็เหมือนกับถามชื่อถามอายุแล้วก็หายไปอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นความแบบ เบื่อๆนอยๆเซ็งๆว่าแบบมันก็เป็นอย่างเงี้ยวนๆไปนะฮะเราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้หลุดออกจากกรอบของ อะไรที่มันเป็นแบบความสัมพันธ์แบบเดิมๆเป็นมุดเดิมๆเข้ามาจีบเข้ามาคุยแล้วก็หายไปแบบเดิมๆอะไรเงี้ยคือมันเป็นความรู้สึกแบบอกหักไหมคือมันไม่ได้อกหักเพราะว่าเรายังไม่ได้รู้สึกกับ คนนั้นๆแบบขนาดนั้นน่ะ คือมันเป็นช่วงเวลาที่เราเพิ่งเริ่มต้นคุยกันนะครับแล้ว มันก็เหมือนกับอ่ะยังไม่ทันได้สนิทกันยังไม่ทันได้รู้จักกันมากพอก็อ่ะหายไปละอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นความรู้สึกที่เรารู้สึกว่า มันน่าเบื่อ <laughs> มันน่าเบื่อเนาะแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบ มันก็คงจะเป็นแบบนี้มั้งไปตลอดอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละครับแต่ถามว่ามันจะเป็นอย่างนั้นไปตลอดไหม นะฮะมันก็ยังเป็นช่วงเวลาที่ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างอะครับเรายังโฟกัสอยู่กับตัวเองเป็นหลักเนาะ นะฮะยังโฟกัสในเรื่องของการเรียนการงานนะครับแล้วก็ให้เวลากับโลกส่วนตัวมากพอสมควรนะฮะนั่นหมายความว่าทุกครั้งที่เวลามีคนเข้ามาคุยเข้ามาจีบเข้ามาหยอกก่อนหน้านี้แล้วบางทีที่มันหายไปเงี้ยมันอาจจะเป็นเพราะว่าตัวเราเองอะก็ไม่ได้แบบ response กลับไปมากเท่าไหร่อะคือเราก็จะเป็นฝ่ายที่แบบว่าโอเคเธอทักมานะแล้วเราก็จะตอบอะไรเงี้ยแต่ว่ามันน้อยมากเลยที่เราจะเป็นฝ่ายทักไปก่อนพยายามจีบพยายามชวนคุยอะไรเงี้ยด้วยความที่เราอาจจะไม่รู้ตัวว่าแบบเรามี barrier ว่าโอเคฉันจะไม่ทักใครก่อนนะฉันรอเธอทักมาอ้าวแล้วทำไมหายไปอย่างเงี้ยเราก็จะเป็นฝ่ายตั้งคำถามเนี่ยแต่มันก็เป็นคำถามที่เราอะครับไม่ได้ถามเขาออกไปอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยเป็นเหมือนกับว่าโอเคต่างคนต่างหายไป ทั้งที่ยังไม่ได้แบบ เข้าสู่ความสัมพันธ์กันขนาดนั้นนะฮะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราเบื่อกับ รูปแบบ แบบนี้อะไรเงี้ย นั่นแหละครับ แล้วก็พอตัวเราแบบว่า ด้วยความที่ตัวเราไม่ตื้อเนาะไม่ค่อยตามไม่ค่อยแบบเริ่มก่อนไม่ค่อยแบบเข้าหาใครก่อนเนี่ยครับมันก็เลยทำให้แบบว่าคนที่เข้ามาหาเราอะแล้วเขาก็จะมีความรู้สึกว่าแบบเอ๊ะเราไม่อยากคุยหรือเปล่านะหรือบางทีเราอาจจะเป็นฝ่ายที่แบบคุยไม่สนุกอะมันก็เลยทำให้แบบว่าคนที่เข้ามาครับเขาคุยได้แป๊บๆแล้วเขาก็เฟดตัว หายไปอย่างเงี้ย Get feel ไหมคือมันเป็นอีกมุมมองหนึ่งอะครับที่คนเขามองมา ผ่านตัวเราแล้วเขารู้สึกว่าแบบ เขาต้องเป็นฝ่ายชวนคุยเขาต้องเป็นฝ่ายทักมาแล้วเราไม่ค่อยทักหรือถามกลับเท่าไหร่อย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าเราอาจจะไม่ได้อยากคุยขนาดนั้นนะฮะมันก็เลยอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นเราต้องตั้งคำถามว่าเอ๊ะทำไมเราเจอแต่แบบ อะไรแบบ เดิมๆอะมาๆแล้วก็หายมาๆแล้วก็หายเงี้ยจนเรารู้สึกว่าแบบมาเหอะยังไงแบบฉันก็ไม่ได้คาดหวังอะไรอยู่แล้วอะไรเงี้ย พอเรายิ่งแบบว่าไม่ได้คาดหวังอะไรมันเป็นแบบเหมือนเราปล่อยตัวเองแบบเรื่อยๆชิลๆเปื่อยๆอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้มี ความพยายามในการที่แบบจะชวนคุยกลับแม้แต่เล็กๆน้อยๆเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบ คนที่เข้ามาอย่างที่บอกเนาะมันก็วนๆไปแบบเอ้ยไม่อยากคุยหรือเปล่าวะอะไรเงี้ย นั่นแหละครับ ในช่วงนี้นะครับถามว่าจะมีคนเข้ามาไหมนะครับมันก็ยังเป็นช่วงเวลาที่เรายังตึงๆกับชีวิตหลายๆอย่างอยู่นะฮะยังรู้สึกว่าแบบยังอยากปล่อยจอยปล่อยตัวเองแบบชิลๆแล้วก็ไปเครียดกับเรื่องของงานเรื่องของเรียนหรือเรื่องของการดำเนินชีวิตอะไรต่างๆที่มันเป็นเป้าหมายของเราอะครับแม้ว่าเราจะ ดูดีมีเสน่ห์บางคนอาจจะเป็นคนที่หน้าตาดีนะครับบางคนอาจจะเป็นคนที่แต่งตัวดี หรือว่าอาจจะแบบว่าเขาเรียกยังไงมีลักษณะของการดูแลตัวเองที่ดีครับคือเราเป็นคนที่มีเสน่ห์นะฮะแต่ว่าการที่เรามีเสน่ห์ไม่ว่าจะเป็นหน้าตาดีแต่งตัวดีหรือว่าลุคแบบโปรไฟล์ดีอะครับแต่ตัวเรายังไม่ได้มีเขาเรียก ไม่ได้มี พลังงานในการที่จะดึงดูดความรักมากพอ เพราะว่าตัวเราเองอะครับค่อนข้างที่จะมีความซีเรียสเนาะ กับชีวิตหลายๆอย่างแล้วก็เป็นคนที่ใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์นะครับ มันก็เลยทำให้บางครั้งเวลาที่มีคนมาชวนคุย มีคนเข้าหา เราจะแบบพยายามหาเหตุผล พยายามจะตั้งคำถามว่าแบบเอ๊ะ มันดีไหม มันโอเคไหม แบบนี้คืออะไร นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย พอเราไม่ได้ปล่อยให้ความรู้สึกมันเป็นไปตาม อารมณ์ นะครับ มันก็เลยเขาเรียกไง มันก็เลยทำให้เรายังไม่ได้อิน หรือว่ายังไม่ได้เข้าถึงความรักที่มากพอนะครับ แต่ถามว่าจะมีคนเข้ามาไหม ผมก็รู้สึกว่ามันก็ยังมีคนเข้ามานะฮะ แต่มันก็เป็นลักษณะของคนที่เข้ามาแล้วแบบไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้น อาจจะเป็นเพราะตัวเราเองอะครับ ไม่ได้แบบเปิดใจหรือว่าเปิดรับขนาดนั้น มันก็เลยทำให้คนที่เขาเข้ามา เขามีความรู้สึกว่าแบบ เอ๊ะ เราอยากคุยหรือเปล่านะ เราก็ดูแบบอินดี้นะอย่างเงี้ย ในขณะที่เรารู้สึกว่าคนที่เข้ามาหาเรามันดูแบบเรื่อยๆชิลๆดูเหมือนไม่จริงจัง ในขณะเดียวกันไอ้คนที่เข้ามาหาเราอะเขาก็รู้สึกเหมือนกันอะว่าแบบ เราเองก็ดูแบบชิลๆดูเป็นคนที่แบบเอ๊ะ ชอบหรือไม่ชอบวะดูเราเป็นคนที่แบบเดาอารมณ์ไม่ค่อยได้ด้วยครับ มันก็เลยทำให้ ในช่วงนี้ครับยังไม่ได้ส่งในเรื่องของความรัก มากสักเท่าไหร่นะครับ เนาะคือมันเป็นมุมมองไงในขณะที่เราแบบเกิดการตั้งคำถามว่าเอ๊ะเข้ามาเนี่ยมาเอาอะไรจะจีบก็ไม่จีบจะคุยก็ไม่คุยเข้ามาเดี๋ยวก็หายอะไรเงี้ยในขณะเดียวกัน ไอ้คนที่เข้ามาหาเราอ่ะเขาก็อาจจะคิดเหมือนกันก็ได้ว่าเอ๊ะเราดูเดาใจยากนะเราชวนคุยไปแบบนี้ทำไมแบบ ดูไม่ชวนคุยกลับเลยอะไรเงี้ยมันก็เป็นมุมมองที่เขาเรียกไงมองต่างมุมกันเนาะแต่ ด้วยลักษณะพลังงานในช่วงนี้ครับมันก็ยังเป็นพลังงานที่โอเคโฟกัสเรื่องงานเรื่องเรียนเรื่องภาระหน้าที่อะไรต่างๆเป็นหลักนะครับถ้าเรายังรู้สึกว่า โอเคเรายังไม่พร้อมในเรื่องของความรักก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องพยายามฝืนว่าแบบเฮ้ยฉันต้องมีนะฉันเห็นเพื่อนมีหรือว่าแบบดูซีรีส์แล้วแบบว่าเออฉันอยากมีบ้าง <laughs> อะไรเงี้ย แล้วถ้าเราแบบว่ามีในตอนที่เราไม่พร้อมอะครับมันก็เขาเรียกไงจากที่ความรักมันจะเป็น อะไรที่เข้ามาแล้วทำให้รู้สึกแบบ happy อะไรเงี้ยมันกลับกลายเป็นว่าเราตั้งคำถามหรือเราพยายามจะ shape ตีกรอบเพื่อที่แบบอยากทำให้มันดีอยากทำให้มันพัฒนาไปได้อะไรเงี้ยทั้งที่ในใจเราอะเราอาจจะรู้สึกอึดอัด อยู่ก็ได้นะครับและเราเกิดความพยายามโดยที่เราไม่รู้ตัวเนื่องจากแบบสังคมอะเนาะเขาพยายามบอกหรือหล่อหลอมว่าแบบเฮ้ยเวลามีความรักนะเราทำแบบนี้แบบนี้ซึ่งกันและกันมันจะเป็นสิ่งที่ดีอะไรเงี้ยแต่ว่าในเวลาช่วงนี้ครับมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการก็ได้เราอาจจะยังต้องการโฟกัสกับเรื่องอื่นมากกว่าเรื่องของความรัก ซึ่งพอมีเข้ามาจริงๆอะเราอาจจะรู้สึกว่าแบบเราอึดอัดกับการที่เราต้องพยายามประคองให้มันดีกับการที่เราต้องเดาใจเขาสงสัยว่าเอ๊ะเขาไม่โอเคหรือเปล่าทำแบบไหนถึงจะโอเคอะไรเงี้ย ถ้าเรารู้สึกว่าเรามีคำถาม เรารู้สึกว่า เราต้องพยายามเงี้ยก็ต้องกลับมาพิจารณาตัวเองดูว่าโอเคเรา เราพร้อมหรือยังสำหรับการมีความรักในช่วงนี้ครับเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับ เพื่อนๆกองที่1นะครับคำทำนายเป็นอย่างไรคอมเมนต์บอกกันข้างล่างนี้ได้เลยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe หมอแต้มด้วยนะครับ สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่2นะครับมาดูกันว่าทำไมคุณถึงยังโสดจนถึงตอนนี้นะฮะเดี๋ยวมาเช็คพลังงานของคนโสดกองที่2กันก่อนนะครับ ขอดูพลังงานในช่วงนี้หน่อยสินะฮะโอเค มันมีความรู้สึกว่าที่ผ่านมาครับเราอยากจริงจังในเรื่องของความรักนะฮะเราพยายามทุ่มเทพยายามที่จะทำให้มันดีอ่ะ ไม่ว่าเราจะพยายามด้วยวิธีไหนก็ตามพยายามเข้าใจพยายามประคองความสัมพันธ์ให้มันแบบมันโอเคมันไปต่อได้อ่ะ มันมีความรู้สึกว่า คนเก่าๆหรือว่าคนที่ผ่านมาของเพื่อนๆกองที่2อะครับเขาไม่ได้ให้ความร่วมมือขนาดนั้นน่ะเรามีความรู้สึกว่าเราพยายามอะแต่ไอความพยายามของเราอะมันไม่คุ้มค่าเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยในความสัมพันธ์เราเป็นฝ่ายที่เราพยายามอยู่ฝ่ายเดียวอะครับ แล้ว มันเป็นความรู้สึกที่ว่าความรักที่ผ่านมามันไม่ได้ตอบแทนความพยายามของเราเท่าที่ควร นะฮะแม้ว่า ตอนนี้หรือว่า ในอดีตที่ผ่านมานะครับหลายๆอย่างมันจะดีขึ้นแล้วไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกที่เราออกมาจากความสัมพันธ์ครั้งเก่าได้หรือเราพยายามเขาเรียกว่าไงยอมรับ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนาะไม่ว่าคุณจะเคยโดนแบบ โดนนอกใจหรือว่ามีบุคคลที่3มีมือที่3เข้ามาหรือว่าจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบมันไม่ชัดเจนหรือว่าเป็น toxic relationship ก็ตามมันเป็นความสัมพันธ์ที่ มันทำให้ตัวของเราอะรู้สึกว่า เราต้องตั้งคำถามกับความสัมพันธ์ตลอดเวลาเราต้องคอยหวาดระแวงเราต้องมาคอยกลัวว่าแบบเอ๊ะเขาจะมีคนอื่นหรือเปล่าเขาไปไหนเขานอนจริงหรือเปล่าหรือเขาแบบ บอกเราว่าเขา จะนอนแล้วแต่เขาไปคุยกับคนอื่นเนี่ยเขาบอกว่าเขากลับบ้านแล้วเขากลับบ้านจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยเหมือนความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันทำให้เราเกิดการตั้งคำถามที่ค่อนข้างมากเนาะแล้วมันเกิดความหวาดระแวงนะครับจนมันทำให้ตัวเราอะยังไม่กล้าที่จะเปิดใจมีความรักครั้งใหม่ด้วยความที่ เรามองว่าโอเคสิ่งเหล่านี้มันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเคยเกิดขึ้นแล้วในความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะครับเป็นความรู้สึกที่ เราใช่ไหมเป็นความรู้สึกที่เราไม่รู้อะและเราแบบ กลัวว่าไอ้สิ่งที่เราไม่รู้ไอ้สิ่งที่เราไม่คาดคิดเนี่ยมันจะเกิด คือลักษณะ มันเป็น ฟีลแบบ เรากลัวคนที่เรา กำลังคบหาคุยอยู่อย่างเงี้ยครับเขาแบบไปทำอะไรในสิ่งที่เราไม่รู้มันก็เลยทำให้ตัวของเราอะครับค่อนข้าง sensitive ในหลายๆเรื่องคือเวลาที่เรามีความรักมีความสัมพันธ์อะเราอยาก รู้ว่า เขาทำอะไรอยู่ เราอยากเห็นเขาตลอดเวลา เราอยากรู้ภูมิหลังของเขาอะว่าที่ผ่านมาเขาเป็นแบบไหนอะไรยังไงเฮ้ย เขาเคยมีประวัติแบบนี้นะอะแล้วเขาจะทำแบบนี้กับเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันเลยเป็นสิ่งที่เราเขาเรียกไง เราสร้างกรอบอะไรบางอย่างขึ้นมาครับและเราก็ กลัว ในสิ่งที่ตัวเราไม่รู้ นั่นแหละมันก็เลยทำให้ตัวเราเองนะครับยังไม่ได้เปิดใจหรือว่ายังไม่ได้พร้อมที่จะ มีความสัมพันธ์ขนาดนั้นนะครับ บวกกับหลายๆอย่างในชีวิตที่พอเราผ่าน จุดที่ความรักมันเจ็บปวดมาครับแล้วเรารู้สึกว่าโอเคการอยู่คนเดียวมัน ก็ดีนะเราก็ไม่ได้ เขาเรียกเราก็ไม่ต้องมาคอยกังวลไม่ต้องมาคอยพะว้าพะวงอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องมาคอยกลัวว่าแบบเราจะทำอะไรผิดเราจะทำอะไรไม่ดีหรือเปล่าแล้วเขาถึงขั้นที่แบบต้องไปมีคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยขอให้บอกตัวเองไว้เสมอเลยว่า ต่อให้เราทำดีแค่ไหนครับถ้าคนมันจะนอกใจอะมันก็นอกใจได้อยู่แล้ว นะฮะ ขอให้เราเป็นตัวเองในแบบที่ เราควรจะเป็นอะ เป็นตัวเองในแบบที่เราสบายใจแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ต้องเปลี่ยนแปลง เป็น character แบบนี้เราไม่ต้องพยายามทำสิ่งนี้เพื่อที่จะแบบ keep ความสัมพันธ์มันไว้อะครับ เพราะว่าทุกคนที่ ผ่านเข้ามาเนาะ มันก็ต้องมี เขาเรียกไง มันก็ต้องมีใครสักคนหนึ่งที่ มันจะเป็นคนที่ดีสำหรับเราได้อะครับ get feel ป่ะ <laughs> คือที่จะสื่ออะครับมันก็คือ มันก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะแบบเจ้าชู้นอกใจเสมอไปอะไม่อยากให้เราคิดว่าแบบ เราจะโดนนอกใจตลอดอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้น นะครับซึ่งถามว่าช่วงนี้ครับจะมีใครเข้ามาไหมเอาจริงๆมันก็มีคนเข้ามานะฮะ เป็นลักษณะของคนที่เข้ามาแล้วก็ค่อนข้างมี emotional พอสมควรหมายความว่าแบบ ค่อนข้างที่จะพูดคุยสื่อสารกันในทางอารมณ์ความรู้สึก อย่างเข้าใจกันได้ นะครับแต่ว่ามันจะเป็น feel ที่แบบ คือด้วยความที่ว่ามัน emotional เยอะเนาะมันคุยกันด้วยอารมณ์มันแบบว่า เรียกว่ายังไงดี คุยกันด้วยอารมณ์หมายความว่าแบบพูดคุยกันถึงเรื่องอารมณ์ความรู้สึก คุยกันแบบ deep conversation ว่าฉันรู้สึกยังไงเธอรู้สึกยังไงอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้ตัวของเราเองครับรู้สึกว่าเรากำลังจะอินกับคนคนนี้แล้วก็อีกด้านหนึ่งของตัวเราก็บอกว่าเฮ้ย หรือว่าเขาไม่ใช่อย่างที่เขาพูดวะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> get feel ปะคือด้วยความที่คนที่เข้ามาเนาะคนที่กำลังจะเข้ามาในช่วงนี้ครับคือมันมี นะครับเขาอาจจะเป็นคนที่ชอบ แบบว่าคุยเรื่องความรู้สึกของเขาคุยเรื่องอดีตที่ผ่านมาพูดคุยกันเรื่องแบบ ความรักมันต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้นะก็คือคุยเรื่องอารมณ์คุยเรื่อง emotional อะไรอย่างเงี้ย ในขณะที่ตัวเราก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยมันคุยกันแล้วมันเข้าใจกันได้นะ แต่ในอีกด้านหนึ่งเนาะอย่างที่บอกมันเกิดการตั้งคำถามขึ้นนะครับ ซึ่ง โอเค ซึ่งมันคุยกันได้เรื่อยๆครับ มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันคุยกันไปในระยะยาวครับแบบไม่รีบ ค่อยๆศึกษาดูใจกันไปนะฮะ ด้วยความที่ว่าตัวเราเองอาจจะมีความเหงาอยู่ในตัวเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนาะเรื่องราวในอดีตหรือว่าความกลัวที่เรายังมีครับมันก็เป็นตัวที่สร้าง กำแพงเพื่อปกป้องตัวเราเองเหมือนกันนะครับก็รู้สึกว่า ไม่ต้องรีบดีกว่านะฮะค่อยๆคุยค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเรียนรู้กันไป นะครับยังไม่อยากให้แบบว่ารีบพัฒนาความสัมพันธ์จนเกินไปเนาะไม่งั้นเดี๋ยวไอ้ความกลัวอะไรต่างๆมันจะมาอะไรที่มันเร็วเกินไปอ่ะกลัวเขาจะไม่โอเคกลัวเขาหายไปกลัวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็ลองคุยไปก่อนในขณะเดียวกันก็ให้ตัวเราอะครับยังคงอยู่ใน safe zone ตัวเองไปด้วย พยายาม balance ตัวเองให้ได้นะครับไม่ปิดกั้นตัวเองเกินไป แล้วก็ ไม่เขาเรียกไม่รีบร้อนจนเกินไปนะครับพยายามให้ทุกอย่างมันพอดีพอดีเนาะแล้วความสัมพันธ์มันก็จะ ออกมาดีเองนะครับ ทีนี้ โอเค มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่มันเติมเต็มกันได้นะ เติมเต็มอารมณ์เติมเต็มความรู้สึกกันได้แล้วก็คนคนนี้ครับจะทำให้ เราอะรู้สึกดีได้เหมือนกัน นะครับแต่ขออย่างหนึ่งคืออย่าเปรียบเทียบกับอดีต อย่ามองว่าแบบเอ้ย เขามีความเหมือนคนเก่าตรงนั้นตรงนี้เอ๊ะจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่า หรือแบบเอ๊ะคนเก่าดีกว่าในเรื่องนี้หรือเอ๊ะเขาดีกว่าคนเก่าในเรื่องนี้คือไม่ว่าใครจะดีกว่ามากดีกว่าน้อยมีอะไรเหมือนไม่เหมือนกันเนี่ย คนละคนอ่ะมันก็คือไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับพยายามแบบว่าโฟกัส อยู่กับปัจจุบันนะฮะแล้วเราจะ happy กับความสัมพันธ์ที่มันเข้ามาเองนะครับคำทำนายเป็นอย่างไรนะฮะก็ คอมเมนต์บอกกันข้างล่างนี้ได้เลยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe หมอแต้มกันด้วยนะครับ สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่3นะครับเดี๋ยวจะมาเช็คพลังงานก่อนนะฮะว่า ทำไมคุณยังโสด จนถึง ตอนนี้นะครับอ่ะ เช็คพลังงานก่อน โอเค โอเค ลักษณะคือเหงามากนะฮะ เหงาแบบ รอว่าเอ๊ะจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาไหมนะครับ แต่ในขณะเดียวกันตัวเราเองก็ไม่ออกไปไหน อยู่บ้าน อาจจะเรียนหรือทำงานเสร็จก็คือกลับบ้านกลับหอไม่ออกไปไหนนะฮะ แบบ เคลียร์ปัญหาในชีวิตตัวเองก็วุ่นวายอยู่แล้วนะครับ จะเรื่องเรียนเรื่องงานเรื่องอะไรต่างๆใดๆก็แล้วแต่นะฮะ มันก็เลยทำให้เราอะไม่ได้มีเวลาที่จะแบบ ออกไปข้างนอกหรือว่าบริหารเสน่ห์มากเท่าที่ควรนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีการออกไปข้างนอกออกไปเที่ยวอะไรเงี้ย แต่มันก็ไม่ได้เป็นฟีลที่แบบ เราเขาเรียกไง คือบางคนอ่ะเขาไปดื่มไป hang out อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ มันก็มีลักษณะของการพบปะคนใหม่ๆ เพื่อนของเพื่อนมีการชนแก้วอะไรเงี้ย แต่ feel แบบ feel ที่เราไปเที่ยวอ่ะ มันไม่ได้มี feel แบบนั้นอ่ะ คือเราไปเที่ยวเราออกไปข้างนอกก็คือเราก็ไปเฉยๆเราก็ไม่ได้แบบไปโปรยเสน่ห์หรือว่าอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้โอกาสในการที่เราจะพบเจอใครเข้ามาเงี้ยมันน้อยนะครับ บางทีกลับบ้านมาดูหนังดูซีรีส์อะไรต่างๆเงี้ยก็แบบฟินอะ ฟินแอบชอบพระเอกแอบชอบศิลปินอะไรอย่างเงี้ย และด้วยความที่ว่าบุคคลที่มันอยู่ในสื่อโซเชียลอะไรต่างๆเนาะ แน่นอนว่าสื่อมันสามารถเขาเรียกสามารถสร้างสิ่งที่อยากให้ผู้ชมเห็นได้ครับ มันก็จะมีความรู้สึกว่าแบบอุ๊ยพระเอกคนนี้หรือว่าศิลปินคนนี้แบบอุ๊ยดู perfect จังเลยดูดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยทำให้ตัวเราอะ ไม่ได้แบบว่าสนใจความรักหรือว่าคนอื่นๆที่เข้ามาครับ คือด้วยความที่ว่าเรามีโลก ของเราเนาะ เรามีสิ่งที่เราชอบ เรามีสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราอินกับสิ่งสิ่งนั้นอยู่อย่างเงี้ย มันก็เลยไม่ได้มีเวลาให้กับเรื่องของความรักนะฮะ หรือว่าในอีกมิติหนึ่งสำหรับเพื่อนๆกองที่3ก็อาจจะเป็นคนที่ไม่ได้คิดในเรื่องของความรัก สักเท่าไหร่ คืออาจจะมีคิดบ้างหน่อยๆว่าแบบเหงาเห็นเพื่อนมีแฟนอะไรอย่างเงี้ย แต่ในขณะเดียวกันตัวเราเองอะเหงาอยากมีนะ แต่ก็ไม่หา ก็คืออยู่บ้าน ไม่ไปไหน ไม่ค่อยคุยกับใคร ชอบอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย ดูหนังฟังเพลง เคลียร์งาน ทำการบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็เป็นฟีลแบบนั้นๆเนาะ มันก็เลยทำให้ตัวเราเองเนี่ยยังไม่ได้เจอใครที่เข้ามาแล้วเราแบบอยากคุยอยากพัฒนาความสัมพันธ์อะคือมันไม่ได้หมายความว่าแบบไม่มีคนเข้ามานะ แต่มันอาจจะเป็นที่ตัวเราเองไม่ได้ใช้เสน่ห์ไม่ได้โปรยเสน่ห์หรือว่าไม่ได้ออกไปแบบตามหาอะไรอย่างเงี้ย คือเอ๊ะทำไมเราต้องออกไปตามหาคะหมออะไรอย่างเงี้ย คือบางทีอะ พรหมลิขิตอะครับ มันสามารถสร้างได้ด้วยตัวเราเองเนาะ หรือว่าบางทีอะหมอดูบอกว่าโอเคคุณจะมีแฟนแล้ว แต่แบบไม่ออกไปไหนเลย ไม่เล่นโซเชียลเลย ไม่เล่นแอป ไม่แบบ ไม่ไปไหนเลยอะไม่คุยกับใครเลยอะมันก็ทำให้โอกาสอะมันน้อย แบบกดเข้าไปดูใน IG ก็คือไม่มีรูปเลย หรือว่าใส่แมสทุกรูปอะไรอย่างเงี้ย คือมันก็ต้องมีบ้าง เขาเรียกว่าจุดที่มันเป็นสะพานนะครับ คือเหมือนประมาณว่าเราอยู่สองฝั่งแม่น้ำปุ๊บ อีกฝั่งหนึ่งดวงความรักมาละ สะพานทอดมาได้ครึ่งหนึ่งละ เราอะจะต้องทอดอีกครึ่งหนึ่งไปด้วยนะฮะ นี่คือสิ่งที่ตัวของไพ่เองครับ จะบอกเพื่อนๆกองที่3นะว่า โอเค เราต้องสร้างพรหมลิขิตขึ้นมาด้วยสักนิดสักหน่อยก็ยังดีนะครับ มันจะทำให้เรา มีโอกาสในการเจอใครสักคนหนึ่งนะฮะซึ่งไม่ได้แปลว่าการเจอใครสักคนหนึ่งเนี่ยจะแบบ เป็นแฟนไปเลยหรือเป็นเนื้อคู่ไปเลยมันไม่ใช่แบบนั้นแต่ว่ามันคือการที่อย่างน้อยเราได้ทำความรู้จักกันไปก่อนไอ้ใช่ไม่ใช่ครับให้มันเป็นเรื่องของอนาคตนะฮะแต่อย่างน้อยมันก็ได้ลองพยายามได้ลองเขาเรียกได้ลองคุย ได้ลองทำความรู้จักกันนะครับซึ่งแน่นอนว่าพลังงานชัดเจนนะฮะว่าจะมีคนเข้ามานะครับแต่ด้วยความที่เขาแบบดูดีอ่ะดูดีดู perfect อาจจะแบบว่าเป็นคนหน้าตาดีโรแมนติกหรือว่าอาจจะมีหน้าที่การงานที่ค่อนข้างโอเคคืออยู่ในเกณฑ์ที่โอเคดีสามารถดูแลตัวเองได้หรืออาจจะเป็นคนที่เรียนเก่งอะไรอย่างเงี้ย คือด้วยความที่โปรไฟล์ค่อนข้างดีครับเขาเข้ามา เขาอาจจะเข้ามาทำความรู้จักเราผ่านสถานการณ์ที่ อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องงานก็ได้ อาจจะเป็นเรื่องของการเรียนเราอาจจะไปสัมมนาไปอบรมไปประชุมแล้วเราไปเจอเขาอย่างเงี้ย แล้วเรารู้สึกว่าแบบเขาดูดีมากเขาโอเคมากแบบคนอย่างเขาเนี่ยเหรอวะจะมาชอบคนอย่างกูอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะแบบตั้งคำถามแบบเนี้ย คือไม่อยาก ให้มองตัวเองแบบนั้นน่ะ คือเราอาจจะมีความมั่นใจในตัวเองในเรื่องของงานเรื่องของเรียนอะไรก็แล้วแต่แต่ในเรื่องของความรักอะก็อยากให้มองว่าแบบเฮ้ยเขาอาจจะสนใจอะไรบางอย่างในตัวเราก็ได้อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้ามีใครที่เข้ามาในช่วงนี้ครับแล้วเรารู้สึกว่าโอเคเขาดีเราอยากคุยเงี้ยก็พยายามชวนคุย มันไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องรีบเป็นแฟนกันในตอนนี้แบบว่าเอ้ยเขาจะชอบหรือเปล่าเขาจะมีแฟนมีใครอยู่แล้วไหมเนี่ยไม่ต้องคือลองคุยไปก่อน ยังไม่ต้องตั้งคำถามอะไรครับพยายามให้เวลา นะฮะ มันเป็นเครื่อง ที่ทำให้เรากับเขาค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ผ่านการเป็นเพื่อน ผ่านการทำความรู้จักกันอย่าใจร้อนเกินไปนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ คือรู้สึกว่ายังไงก็ได้เจอยังไงก็ได้คุยครับเหมือนโชคชะตาฟ้าลิขิตมาแล้วว่าโอเค เพื่อนๆกองที่3คุณจะได้เจอคนนี้นะฮะแล้วก็เขาดูโอเคด้วยอย่าด้อยค่าตัวเองนะครับต่อให้เขาดีมากโอเคมากแบบอาจจะหล่อมากหรือว่าสวยมากหรืออาจจะแบบเฮ้ยโปรไฟล์ดูดีมากอย่างเงี้ย คือ มันไม่ได้แบบเป็นเขาเรียก มันไม่ได้มาเป็นตัวปัจจัยหลักอะ ที่จะต้องมาตัดสินความสัมพันธ์อะคือความรักความสัมพันธ์อะมันเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกคุยกันแล้วรู้สึกสบายใจคุยกันแล้วรู้สึกว่าชอบคุยกันแล้วรู้สึกว่าคลิกรู้สึกว่าใช่ครับมันก็สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้คุยกันไปต่อได้อย่างเงี้ยครับ คือเราอาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่คุยกันแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันคุยเรื่องเนี้ยแล้วเข้าใจหรืออาจจะปรึกษากันในเรื่องบางเรื่องแล้วรู้สึกว่าแบบความคิดเห็นหรือว่าทัศนคติมันตรงกันมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันเกิดการพัฒนาต่อไปได้แต่ว่ามันจะต้องเป็นตัวเราเองด้วยที่แบบว่า พยายามชวนคุย บ้างพยายามเป็นฝ่ายที่ทอดสะพานด้วยอย่างเงี้ยครับพยายาม สร้างพรหมลิขิตให้มันเกิดกับตัวเองอะ <laughs> ผมใช้คำนี้เนาะ นะฮะแล้วมันก็จะทำให้เราอะครับพัฒนาความสัมพันธ์กับคนดีๆที่กำลังจะเข้ามาได้นะครับคำทำนายก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับก็ ฟังคำทำนายแล้วเป็นอย่างไรนะ สามารถคอมเมนต์บอกข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe หมอแต้มกันด้วยนะครับ